สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสบายดีพี่น้องชาวลาววันนี้ข่าวสารที่ลาวออกมานะครับต้องปฏิเสธ เรื่องของข่าวถอนหลวงพระบางออกจากมรดกโลกไม่เป็นความจริงนะ ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกหกที่ผ่านมาข่าวสารประเทศลาวซึ่งเป็นสำนักข่าวทางการของรัฐบาลลาวได้เผยแพร่คลิปความยาวประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะครับ ออกมาปฏิเสธข่าวที่กำลังเผยแพร่อยู่ในสื่อสังคมออนไลน์ในประเทศไทย ที่บอกว่าองค์การยูเนสโกกำลังจะถอนเมืองหลวงพระบาง ออกจากการเป็นมรดกโลกไม่เป็นความจริง โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ตามที่สื่อออนไลน์ที่ไม่เป็นทางการของประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศไทย ได้เผยแพร่ข่าวโดยอ้างว่าเอาแหล่งข่าวมาจากสำนักข่าวสารประเทศลาวหรือว่าขปลว่าองค์การยูเนสโกเตรียมถอนหรือว่าปลดเมืองหลวงพระบางออกจากบัญชีเมืองมรดกโลกเนื่องจากทางการลาวได้อนุญาตให้ชาวต่างชาติเข้าไปทำธุรกิจอยู่ในเขตเมืองเก่าหรือเมืองมรดกโลกซึ่งข่าวนี้ไม่เป็นความจริงนะครับเพราะสำนักข่าวสารของประเทศลาวไม่เคยออกข่าวในลักษณะนี้ ข่าวดังกล่าวได้มีการบิดเบือนสร้างความปั่นป่วนทำให้ผู้บริโภคข้อมูลข่าวสารทั้งที่อยู่ในประเทศลาวและต่างประเทศซึ่งก็คือประเทศไทยมีความเข้าใจผิด มีการแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันหรือว่าแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากในสังคมออนไลน์ ทั้ง Facebook TikTok YouTube และสื่ออื่น จนเกิดความสับสนวุ่นวาย อย่างไรก็ตามปัญหานี้นะครับทางสำนักข่าวสารประเทศลาวพร้อมจะสอบถาม ข้อมูลไปยังส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมมรดกโลก กระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวและเมืองหลวงพระบางเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงของเมืองมรดกโลกแห่งนี้ซึ่งคาดว่าจะได้รับคำตอบเร็วๆนี้ จึงขอให้ท่านนะครับจงมีสตินะในการบริโภคข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะแหล่งข่าวที่อาจไม่ใช่สำนักข่าวที่เป็นทางการซึ่งแหล่งข่าวเหล่านี้จะสร้างโดยมีวัตถุประสงค์เพียงแค่หวังแค่ยอดไลค์นะครับทางการค้าเท่านั้น นี่เป็นข่าวสารอาจจะทำให้พี่น้องสปป.ลาวมีความสบายใจมากขึ้นนะครับที่จริงคนไทยเราเนี่ยเสพข่าวสารผมว่านะส่วนใหญ่มีสติอยู่ละ แต่ส่วนน้อยเท่านั้นครับที่ตามกระแสเพราะฉะนั้นข่าวสารนี้เราจะเชื่อข้อมูลที่เป็นทางการของสื่อที่เป็นทางการของลาวเท่านั้นนะครับขอบคุณนะที่กดติดตามกดไลค์และกดแชร์สวัสดีครับ